ฟุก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 โอ้โหพี่น้องเอ้ย ฟุกดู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  โอ้โหเต็มเลยนู่น นู่น ฟุกฟุกฟุก โอ้โห กระบอกนาไม่ใช่เห็ดกระบอกป่า โอ้โห เต็มแผ่นดินเลยนู่น เอ้ยนู่นนี่ กระบอกกระบอก กระบอกป่า ทานได้ ไม่ใช่เห็ดดอกกระบอก เต็มแผ่นดินเลยนู่น พามาดูเห็ดครับนี่ ไม่ใช่กระบอกนาครับเนี่ย เห็ดเห็ดเห็ดเดี๋ยว ความแห้งแล้ง โอ้โหเนี่ยเห็ดดันก้อนหินดูดูดูโอ้โห เอาเอาหนึ่งดอกครับ โอ้โห ดู โอ้จะกินยังไงล่ะนี่เอางัดก้อนหินมานี่โอ้โห นี่แบนหมดเลยดอก โอ้วาสนาจะกินเห็ดแต่เขา สองดอก นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ นี่ดอกหนึ่งนี่โอ้ยนี่นี่ นี่ นี่ เต็มเลย
กำลังขึ้นนี่อุ๊
เอาเก็บสิครับเก็บ
ที่ได้เอามีด
เก็บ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 นี่
เดี๋ยว
โอ้โห โอ้โห มุดมาเลย อุ๊
ดีเนาะมานะเนาะ แต่ติดตาม
เก็บ สี่ดอกห้าดอกหกดอกพี่น้องเอ้ย มา
มันหมัน
ไปต่อครับ
มันหมัน มันหมัน
มันหมานมันหมานพี่น้องเอ้ย
ไปดูข้างในตรงที่แกว่าตรงไหน
แค่นี้ก่อนเด้อครับ